สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำนะฮะอยู่กันอีกแล้วนะฮะไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะครับ ก็วุ่นๆอยู่นะครับ ก็ อยู่กอเก่งเกินมาซ่อมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ ก็มีอีกหนึ่งคันครับเชฟนี่แคปติว่านะ เครื่องเชฟ เชฟแคปติว่า สองจุดสี่ นะครับ ปัญหาคือแอร์ไม่เย็นนะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แผงตันนะครับ แผงตันก็ แก้ไขชั่วคราวก็คือล้างแผงนะครับ ล้างแผงเปลี่ยน dryer ล้างไส้กรองใน dryer นะครับ แอร์พวกนี้จะมีไส้กรองนะครับแผงคอยร้อนอ่าพวกวีโก้ก็มีนะครับ มันอยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างในแผงนะครับ อ่าทำการทำเรียบร้อยแล้วนะฮะแอร์เย็นๆใช้ได้ครับ แล้วก็ติดปัญหาโค้ดไฟเครื่องโชว์นะครับ solenoid นะฮะ solenoid อ่า solenoid ไอดีไอเสียนะครับ solenoid แปรผันนะครับไอดีไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างใน อยู่ข้างในนะครับ ตัว ไอ ดี ทำงานมีปัญหานะฮะต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับถอดมาเช็คแล้ว ถอดมาเช็คแล้วก็อ่าล้าง เราก็ test ดูมันติดนะครับ มันติด มันติดขัด มันทำงานไม่ได้มันทำงานไม่ได้ครับเหมือนคล้ายๆ เอส ซี วี อ่าปั๊มดีเซล common rail เนี่ยครับ แต่มันเป็นวาล์วแปรผันนะครับ เป็น solenoid วาล์วแปรผันฝั่งแคมไอดีแล้วแคมไอเสียนะครับมีสองตัว แต่ตัวนี้ฟ้อง ไอ ดี นะครับ แต่เวลาเราจะเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนสองตัวเลยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองตัว เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับว่าการทำงานผิดปกติเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในรถ แวงแวงมาแล้วนี่ในรถเลย ไฟเครื่องไม่โชว์นะ ไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ แต่เวลาดับเครื่องเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเราสตาร์ทใหม่เนี่ย ไฟเด้งทันทีเลยนะฮะ แต่ก็คือพอไฟเครื่องไม่โชว์นะ เราลองมาดูในนี้นะครับ แมป เรามาดูโค้ดนะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์นะ นี่ครับ นี่ ฟ้องตัวนี้นะครับ in tank camshaft position อะไร x ทู x x x อือหือติดโซยหน่อย <laughs> วาล์ว control โอ้อ่านไม่ค่อยเป็นหรอก เนี่ยฮะเราก็จะมีคำอธิบายนะครับ ลองเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์เสร็จ test test แล้วแล้วก็เคลียร์แล้วครับ ใช้ไม่ได้ฮะ ใช้ไม่ได้ครับ ตัวนี้มันจะมี test ด้วยนะครับ test อ่า อ่า ตัว solenoid valve นะครับ test แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะกลับไปดู ค่าสดนะครับว่ามันทำงานมันเพี้ยนยังไงนะครับ ผมก็จะดูเอานะครับ ดู ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่า เช็คตัวนี้ดีกว่า camshaft ปั๊บ เดี๋ยวจะเลือกดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ดูให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ exhaust camshaft position นะครับ ดูแค่ตรงนี้ก็พอนะครับเนี่ย solenoid valve control นะครับ high voltage low voltage นะครับ ดูนะฮะ ตัวนี้ อ่า not run นี่คือเรายังไม่เหยียบคันเร่งนะครับ ถ้าเราเหยียบคันเร่งปุ๊บ เนี่ยจะโอเคสามตัวเลยนะ นะครับ อันนี้เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่งนะฮะ ทีนี้เราก็จะดูด้านตัว in tank นะครับ ปึ๊บ ดูด้าน ไอ ดี นะครับ ด้าน ไอ ดี ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวหนังสือเหมือนกันนะ แต่ดูนะครับ มันต่างนะครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ มันไม่โอเคเลยครับ หนึ่งตัวนะครับ not running ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเหยียบคันเร่ง เห็นไหมครับ แต่พอพอเราเร่งเครื่องเนี่ย เนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ ผมจะกลับไปลบโค้ด พอเรากลับไปลบโค้ดอ่ะ มันก็จะเหมือนก็จะทำงานได้ปกตินะครับ เคลียร์ไปเลย ครับ ไม่ต้องไปดูแล้ว โอเคนะครับ แล้วเรากลับไปดูค่าสดใหม่ camshaft ก็ดูใหม่นะครับ มับมับ แล้วก็ดูตัวนี้เลยนะครับ in tank อ่า in tank ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ อาการเดิมนะฮะ ไม่ทำงานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องแล้วก็เปิดสวิตช์เราสตาร์ทใหม่ แมปนี่ฮะมันดับนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ทำงานนะครับ ตอนแรกมันจะทำปกติเลยนะครับ มันยังโอเคเลยตอนแรก นี่ครับ พอเราดับเครื่องเดี๋ยวสักพักไฟมันก็จะเด้งนะฮะตัวนี้ไม่ทำงาน ตอนแรกมันทำงานอยู่นะครับ in tank เนี่ย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งพอนั่นไปนานๆก็ไฟโชว์นะครับ ปิดไว้ก่อน ค่าสดมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ รอสักครู่ นี่ครับพอเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะพักหนึ่งเนี่ย พอสตาร์ทใหม่เนี่ยเด้งแล้วเห็นไหม เด้งแล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็น ตัวนี้ครับเนี่ย สมมติเดี๋ยวเราดับดับเครื่องนะเราเคลียร์ มับ เปิด เดี๋ยวปิดไฟหน้า รุ่นนี้ไฟหน้ามันติดเอง ปิดแอร์ก่อน ก็แบ็กกลับไปนะครับ ติดยาวเลย อันนี้ลบไม่ออกแล้ว นะครับ บางทีมันก็ลบออก แสดงว่ามันร้อนๆแล้วมันไม่ทำงานนะครับ ตกตกแต๊กแต๊ก นี่ครับ เคลียร์ไงก็ไม่ออกนะ ทีแรกมันจะเคลียร์ออกนะครับ เครื่องเย็นอันนี้เครื่องร้อนแล้ว นี่ ถ้าเคลียร์เงี้ยออก เข้าไปดูใหม่ อืม ประมาณนี้ก็อีก ไม่ออกนะครับ มันต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปดู ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ พอเราเคลียร์ไปมันก็ออกนะ มันออกแต่ไฟมันดับนะครับ แต่มันก็ยังจำอยู่ในนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เขายังจับเจออยู่นะครับ เนี่ยนะ มันยังจับเจอนะครับ ถ้ามันออกก็คือเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วมันก็จะออกนะ เอ่อ เช็ค พวกนี้มันดูในค่าสดได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า อ่า มันเป็นตัวไหนนะ นิด อ๋อ นี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้ติด ตัวนี้นะครับ ใช้ยังไงเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ครับ ไอ ดี นะครับ โอ้โห อันนี้ครับ ไอเสีย โห นี่ลายมือวะเนี่ย <laughs> ไอเสียและไอเลียไว้ซอเสียเนี่ยไว้ <laughs> นี่ครับ อันนี้ฝั่ง ไอ ดี นะครับ นะ อันนี้ฝั่งไอเสียนะครับ ปักอยู่บนหลังฝาครอบวาล์วนะครับ ตัวนี้ ก็ ที่ฟ้องฟ้องตัวนี้นะครับ สถานะค่าสดตัวนี้โอเคนะครับ แต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนคู่นะ เพราะว่าตอนเมื่อไม่เมื่อวันหนึ่งผมจับเจอมันฟ้องตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็น็อตตัวเนี้ย เนี่ยน็อตตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยนะครับ ไม่มีนะครับ ผมเปิดดูนี้ไม่มีน็อตนะครับ ผมถามลูกค้าว่าเอาไปทำอะไรมาหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ได้ทำนะ เขาบอกว่าไม่ได้ทำเลย แต่รอยมันขาวๆอยู่นะครับ ผมก็หาน็อตใส่ไปนะครับ ถอดมาล้าง น้ำมันก็ดำเลยนะ น้ำมัน น้ำมันเครื่องนี่ดำเลยนะครับ มันไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะ เหนียวเลยนะครับ แต่ตอนร้อนๆอ่ะ มันน่าจะทำงานปกตินะ มันไม่น่าเป็นไง ถ้ามันจะติดมันก็น่าจะติดตอนน้ำมันมันเย็นๆใช่ไหม อันเนี้ยเครื่องมันร้อนแล้วอ่ะ เครื่องมันร้อน เครื่องมันร้อนแทนที่จะทำงานปกติ มันทำไม่ได้นะครับ ก็ ก็เลยบอกว่าอะไรนะ ไอ้นี่เล่นสนุกเลยเว้ย เนี่ยน็อตตัวเนี้ย เนี่ย น็อตตรงไหนไม่มีเอาปากกามาวงนี่ เนี่ยครับ น็อตเบอร์สิบไม่มีนะ ถอดออกมาไม่มี ส่วนฝั่งนี้ก็มีปัญหา อินแทงนะครับ ตัวนี้ exhaust นะครับ ด้านในเสีย ตัวนี้ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้ no นะครับ not ครับ <laughs> นะถ้าเอาหนักๆหน่อย B เนี่ยครับ นะฮะ ไม่คือนะครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ อันนี้โอเคครับ นี่ครับ good โอเค good no no bad <laughs> เนี่ยไม่ดีครับ <laughs> เล่นสนุกเลยเว้ย ตอนแรกตรงนี้ก็มีแต่น้ำมันนะครับ น้ำมันนะฮะ ไม่คือนะครับ ก็เนี่ยเป็นงานเป็นการวิเคราะห์งานนะครับ เป็นการวิเคราะห์งาน เพราะว่า เออเรา ทำงานครับ มันต้องตรวจสอบนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ตรวจสอบมันก็ ยังไงอะ เอ่อ ถ้าไม่ดูค่าสดไม่ดูอะไร เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เสียบปากกาคืนปากกาหาย ไม่เคยได้ใช้ปากกาเลยเนี่ย แป๊บ เอ่อ เนี่ยครับ นี่เครื่องร้อนนะครับ มันก็เลยขึ้นนะครับ จะมันแซงให้รู้ว่า เอ่อ พอโซลินอยด์มันร้อนนะครับ มันทำงานผิดพลาด ให้ลบยังไง เดี๋ยวมันก็เด้งครับ ก็กลับมาเด้งเหมือนเดิมนะ แล้วก็เราเช็คปลั๊กไฟแล้วนะ เช็คลายที่ปลั๊กไฟแล้วนะครับ มาปกติเลยนะครับ นะฮะ มาปกติเลยแต่โซลินอยด์อาจทำงานติดขัดนะครับ เข้าไปดูใหม่ คันนี้ก็มีปัญหาเรื่องแอร์นะฮะ ติดเครื่องไปติดมาก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันหมดนะครับ นะฮะ เอารถมาให้ผมทำเนี่ยดูเดเนี่ย เมื่อกี้ไปเติมมันสามร้อยนะครับ มันต้องติดเครื่องนะครับ รถเนี่ย ไม่ ผมไม่ต้องเอาออกไปลองไหนเลยนะ รถคันเนี้ย แค่ทำแอร์แล้วก็ลองก็อยู่ที่อู่นี่แหละ ไม่ต้องลองเลยรถคันนี้นะครับ ไม่ต้องไปลองอะไรเขาหรอก มันไม่จำเป็นต้องลองนะครับ ถ้าแก้ตรงนี้จบก็คือจบนะ เพราะว่าจอดเฉยๆนี่ไฟก็เด้งแล้ว คันนี้แอร์ก็ไม่เย็นมานะครับ High Pressure พอแอร์มันเปิดปุ๊บมันก็ตัดเลยนะ เพราะว่า High Pressure นี่สูงมาก พอเปิดปุ๊บ High Pressure มันกวาดลงไปเลยนะ กวาดสุดเกณฑ์เลยนะครับ เรา อ่า กวาดไปประมาณสองหกสามร้อยอ่ะ กวาดสามเลยสามร้อยปุ๊บมันก็ตัดเลย ระบบ Pressure อ่ะ อ่า อ่า เซนเซอร์ Pressure ด้าน High นะครับ มันตัดนะฮะ ป้องกันคอมพังนะครับ อืม ก็ยังเจอนะครับนี่ ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ไปดูหน่อยสิ มับ มับ เนี่ยครับ ก็ยังอยู่โค้ดเดิมนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดโค้ดที่มันฝังอยู่นะครับ ของเก่านะ ของเก่านะ มันจะไม่ออกนะ มันจะฝัง เนี่ยครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ขึ้นนะฮะ เห็นไหม Camshaft นะครับ Exhaust Camshaft Position System Performance นี่ครับ นี่ทำงานผิดพลาดเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัว แล้วก็มีออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แบบคือเหมือนเคยแบบไปดึงปลั๊กอะไรออกทั้งหมดแล้วอะ่ะ แล้วมันก็ขึ้นนะ เปิดสวิตช์ไว้เนี่ย แล้วดึงปลั๊กมันออกเนี่ย มันฟ้องหมดเลยนะครับ แล้วมันจะฝังไว้เลยนะ ฟ้องฝังไว้เลยแบบว่า ไปศูนย์ศูนย์ก็รู้เลยนะครับ ต่อให้เราเคลียร์โค้ดหน้าหน้าแรกไปแล้วเนี่ย แต่ไอ้ที่มันฝังเป็น memory จำไว้เลยเนี่ย มันก็จะอยู่ตลอดนะฮะ เนี่ยมันจะอยู่ตลอดเลย ลบไงก็ไม่ออกนะครับ พวกนี้มันโค้ดฝังไว้ ว่าประวัติเคยทำอะไรมาแล้วนะครับ เคยเคลียร์เคยอะไรมาแล้ว เคยเกิดปัญหามาแล้วอะไรเงี้ย จะเป็นประวัติในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผมก็ทำได้ประมาณแค่นี้แหละฮะ ส่วนเรื่องการจูนการอะไรก็ผมไม่ได้ทำนะ ทำแค่เราแก้ปัญหาตรงนี้ให้จบนะครับ คือไฟดับแล้วไม่มีวันโชว์ขึ้นมา โค้ดมันจะฝังไปยังไงก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นการบันทึก เหมือนไดอารี่อ่ะ บันทึกความทรงจำนะครับ <laughs> ที่ผ่านมา ว่าเคยทำอะไรมาแล้ว เคยมีปัญหาตรงไหนมานะครับ ก็จะมีเป็นไดอารี่บันทึกไว้นะครับ ก็ อันนี้ก็สตาร์ทไปแล้ว เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็น้ำมันจะหมด แอร์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำงานแบบ อ่า save นะฮะ save เงินลูกค้านะ ถ้าล้างทั้งระบบเนี่ย <laughs> รับรองครับ ลูกค้าน้ำตาตกอ่ะ ถ้าล้างทั้งระบบเปลี่ยนคอมใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้น้ำอ่าระบบมันดำนะครับ ระบบดำนี่ก็คือทำอะไรไม่ได้นะ ระบบดำนี่คือคอมเนี่ยมันเริ่มสึกหรอนะฮะ ถ้าจะทำก็คือต้องทั้งชุดเลยนะฮะ เปลี่ยนใหม่ เจ้าของก็ยังไม่ทำหรอกก็ใช้มันให้ หึมไปเลยทีเดียวนะ แล้วก็ ค่อยมาทำใหม่ล้างระบบใหม่นะ เพราะว่า อ่าอยากจะทำทั้งคันนะครับ แต่ เขายังไม่ทำเราก็ช่วยไปเขาแก้ขัดไปก่อนนะนะมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ชีวิตการทำงาน มันไม่มีอะไรแบบ <laughs> สมหวังดั่งใจช่างเสมอไปแล้วครับ เราหวังให้เขาได้ได้ได้แบบของดีๆนะทำดีๆแต่ มันราคามันสูงนะครับ อะไหล่นะ เรื่องอะไหล่ราคาสูง แต่เรื่องค่าแรงผมไม่กี่ตังค์นะครับรื้อทั้งหมดเนี่ยรื้อพวกเนี้ย ไม่เท่าไหร่หรอกครับ สองตู้นะคันนี้ ตู้หน้าตู้หลัง นะครับ รถใช้รถ body ค่อนข้างจะแข็งนะ แต่ อะไรนี่ สุดยอดเลยนะครับ กว่าได้ได้หาได้แต่ละอย่างเนี่ย นะครับ สั่งทีก็รอเป็นเดือนนะบางทีนะบางตัว แต่อันนี้ ล้างแผงนะครับ อาศัยล้างแผงเอาล้างแผงเปลี่ยนไส้ไดเออร์นะครับ แล้วก็ล้างไส้กรองในตัวไดเออร์นะครับ เป็นตะแกรงกรองลูกกลมๆนะครับ ล้าง แล้วก็เติมน้ำยาเติมน้ำมันเข้าไปใหม่นะครับ นะ ถอดคอมลงมาก็ดำปี๋เลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันใหม่นะ แล้วก็ ไล่ระบบ เติมน้ำยาแอร์นะครับ ก็ดีขึ้นมาเยอะ นะฮะ High Pressure ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ ตัว low ก็อาจจะด้อยลงไปหน่อยนะ เพราะว่าคอมเริ่มหมดกำลังแล้ว High Pressure ก็พอได้นะครับ อยู่ในพอจะถึงจะแบบว่าใช้งานได้แต่ก็ไม่รู้จะจะได้นานแค่ไหนนะครับ ผมบอกลูกค้าไปแล้วนะก็พอใช้ได้นะ ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหนนะ ในราคาที่ผมทำให้นะครับ ไม่แพงหรอกครับ กับราคานะฮะ เจ้าของก็บอกไม่เป็นไรครับ แล้วก็เช็ค ไฟเครื่องยนต์นะครับ ก็เจอ solenoid นะครับ เปิด solenoid มาก็ไม่มีน็อตนะครับ พอดี แบตหมดนะครับ ไอ้เครื่องเนี้ยแบตสายชาร์จมันเสียนะครับ สายชาร์จเสีย ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย ต้องรอสั่งสายชาร์จมานะครับ สาย fast charge อ่ะ สายทำสายชาร์จปลั๊กเหมือนกันธรรมดา มันชาร์จไม่ค่อยเข้านะครับ ต้อง fast charge ของมันเลยที่เป็นไส้ในมันสีแดงๆอ่ะ มันถึงจะชาร์จเร็วนะครับ อันนั้นชาร์จช้ามากเลย เราไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับ มันร้องทั้งคืนเลยตุ๊ด ตุ๊ดเงี้ย เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง นะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ เพิ่งจะได้สายมาแล้วก็มาถ่ายมาตอนเนี้ย ตอนนี้แหละคลิปล่าสุดนะ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะ อาจจะพั่มยาวไปหน่อยครับ พั่มแพมครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้รู้กันนะครับว่า ค่าสดการอ่านเครื่องสแกน การอ่านค่าสด Data สด ความแตกต่างของ อ่าแต่ละตัวมันทำงานแบบไหนนะครับ เรารู้ได้ไงว่ามันเสียไม่เสียนะครับ มันก็จะบอกในนี้เลยนะฮะ ให้ดู Data สอง Engine Oil Data หนึ่ง จริงเราเลือกเอาก็ได้นะครับ เนี่ย exhaust gas exhaust camshaft นะ position ก็คือ solenoid นะครับ เนี่ย solenoid อันนี้มันทำงานเป็นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เปล่าไม่รู้นะ อ่าเนี่ยทำงานนะครับ พอเราเหยียบคันเร่ง อันนี้เปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นนะ เห็นไหม เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นนะครับ ว่าทำ solenoid ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัว ตัวนี้ in tank นะครับ ด้าน ไอ ดี นะ นะครับ control นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่การทำงานผิดพลาดนะครับ เนี่ย ถ้าตัวเนี้ยมันทำงานนะ เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือ อ่า ระบบสายไฟเนี่ยมันส่งไปนะครับ เนี่ยมันทำงานไม่ได้นะครับ พอเราวนเนี่ย เนี่ยก็คือไฟมันส่งไปนะครับ นะฮะไฟมันส่งไปแล้วเราก็ไปวัดเนี่ยเห็นไหมกลับมาโอเคแล้วพอเรากระตุ้น เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ไหนว่า ไอ ดี in tank เนี่ยเห็นไหมกลับมาทำงานนะครับด้าน ไอ ดี นะครับเนี่ย in tank อยู่ๆมันก็ใช้ได้นะครับอยู่ๆมันก็ใช้ไม่ได้ ช่วงเราเร่งเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ exhaust อันนี้เนี่ย in tank นะครับตอนแรก ตอนแรกไม่ทำงานนะตอนนี้ทำงาน แต่ตอนนี้นี่กลายมาเป็น not run แล้วเนี่ยมันช่วงเราเร่งด้วยนะ อันนี้ประมาณ สองพัน รอบ ช่วงวาล์วแปรผันนะครับที่จะทำน่าจะมาเปิดประมาณ สองพัน รอบนี่ สองพัน รอบ เปิดที่ สองพัน รอบนะครับ อันนี้ด้านไอเสีย ได้ดีได้ดีก็สัก สองพัน รอบ นี่ สองพัน รอบนะครับ สองพัน รอบจะโอเคแต่ตอนที่ ตอนรอบเดินเบาอ่ะมันไม่ทำงาน นะครับ ปกติมันจะต้องโอเคเงี้ย เนี่ยปกติได้เสียบนโอเคแล้วก็ not run นะครับแล้วก็โอเคนะครับ แต่ ไอ ดี นะครับ ตอนนี้โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักใหญ่ๆนะครับมันจะเป็นอ่าขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอีกตัวหนึ่ง ทั้งตัวบนแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ด้วยนะครับ มันเหมือนมันติดมันขัดนะมันทำงานผิดพลาด เนี่ยตัวนี้มันจะไปนะครับ ตัวเนี้ยทำงานนะครับไฟจ่ายไปนะครับแล้วก็เราไปวัด ไปวัดเอ่อ วัดโวลต์ที่ปลายปลั๊กสายไฟนะวัดโวลต์ที่ปลายปลั๊กสายไฟไฟก็ไปปกตินะครับวัดทั้งไอดีทั้งไอเสียนะครับวัดเทียบกัน มันขึ้นโชว์เราก็เดี๋ยวก็ลบใหม่นะครับ ก็คือ solenoid ไอ ดี ก็คือทำงานติดติดขัดนะ นะมันทำงานติดขัดนะมันไม่ทำงานแบบว่าลื่นไหลนะมันทำงานติดขัด การทำงานมีปัญหานะครับตัวนี้ก็ส่งรูปให้ลูกค้าดูไปแล้วนะครับ ลูกค้าบอกเดี๋ยวเราก็จะสั่งอะไรมาเปลี่ยนเห็นไหม เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยนะ มันจะขึ้นอยู่เงี้ยครับถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นอยู่เงี้ยนะครับผม ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคืนนี้หลับฝันดีนะครับกับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะ ช่วงนี้ งานก็เยอะนะครับ หลายคันด้วย แล้วก็ฝนก็ตกเยอะด้วย <laughs> พายุก็เข้านะ ปิดเครื่องก่อน ขอบคุณมากเลยนะครับ หลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย power off ปั๊บ แล้วก็บ๊ายบายนะจ๊ะ